จู่โจม งานเงินสู้โควิด -19 ขอพลังแห่งองค์พระพิฆเนศใช้ปัญญาใส่ช้างพิชิตโควิด -19 ครับ ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 รอไม่ได้ เมื่อวานนี้วันหยุด แต่หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสณกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไม่หยุดครับ เรียกประชุมเชิญประชุมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงแรงงานนายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานนางเทียนรัตน์นวมวัฒน์รองปลัดกระทรวงแรงงานนายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมและก็ยังเชิญหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีการองผู้อำนวยการสำนักงบประมาณและที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพกรมสรรพากรหารือมาตรการช่วยเหลือแรงงานซึ่งเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผลการประชุมแรงงานที่ทำประกันตนไว้กับสำนักงานประกันสังคมฟังไว้ดีๆนะครับที่ประชุมเห็นชอบให้กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมแก้ไขกฎกระทรวงกำหนดกฎเกณฑ์เพื่อให้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมที่มีสิทธิได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้ไม่ถึง 5,000 บาทมีสิทธิได้รับเงินไม่ต่ำกว่าเดือนละ 5,000 บาทโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2563 เพื่อให้สอดคล้องและเท่าเทียมกับการช่วยเหลือแรงงานลูกจ้างที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมโดยจะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบในวันอังคารที่ 31 มีนาคมที่จะถึงนี้ครับนั่นหมายถึงว่าลูกจ้างที่ทำประกันตนตามมาตราที่ 33 เงินเดือนต่ำกว่า 10,000 บาทเมื่อตกงานเพราะพิษโควิด -19 จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนเท่ากับแรงงานนอกระบบประกันสังคมครับ
มาตรการเยียวยานะครับที่รัฐบาลออกมาครับซึ่งเป็นตัวเงินเป็นตัวเลขนะครับมีอยู่2ระบบด้วยกันนะครับ1ระบบที่กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้จ่ายเงินครับ2ระบบของรัฐบาลนะครับโดยคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงการคลังครับเป็นผู้จ่ายเงินครับระบบที่1ก็คือระบบนี้ครับระบบมาตราที่33นะครับ ผู้ประกันตนมาตราที่33สามารถยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยและก็นายจ้างต้องแจ้งรับรองการปิดกิจการจากเหตุ โควิด-19 นี่ครับ ได้ที่ www ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th นายจ้าง ต้องแจ้งไปครับว่าตัวเองปิดกิจการนะครับแล้วลูกจ้างที่อยู่ในมาตราที่33ก็จะรับเงินชดเชยทดแทนครับส่วน ที่2นะครับคือไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็คือไม่ได้อยู่ในระบบมาตราที่33มีคุณสมบัติต้องเป็นแรงงานลูกจ้างชั่วคราวแรงงานอิสระก็นำหลักฐานบัตรประชาชนข้อมูลส่วนบุคคลและก็ข้อมูลของนายจ้าง ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ไว้ที่บัตรประชาชนของเรานะครับก็จะได้รับเงินผ่านตรงนี้ครับบัญชีธนาคารผ่านพร้อมเพย์ของเราครับ
ห่วงถามแรงตอบแรง จู่โจมถนนข้าวสารสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดแบบนี้ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้ ขายอะไรดีล่ะครับ สินค้าที่พอขายได้ นี่เลยต้องแมสปิดหน้ากากอนามัย เจลอนามัย เอามาหาไม่ได้ขายประทังชีวิตได้ครับ
หน้ากากนะครับตอนนี้มีหน้ากากมาขายแล้วนะครับนี่ครับมาร์กหน้ากากและยังไม่พอยังมี
เจลครับ
เจลล้างมืออีกนะครับเป็นสินค้าที่เพิ่มขึ้นมาโดย อัตโนมัติเลยนะครับนักท่องเที่ยวมาจะต้องใช้นี่ครับเพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเองและเพื่อนๆที่มาท่องเที่ยว
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ ฮีฮีฮาฮาปันหน้ากับป๋าแหงมช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ นั่งนั่งนอนนอนเบื่อเบื่อไม่รู้จะทำอะไร ดูหนังฟังเพลงไปวันๆก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมแบบนี้นะครับ
จากจอแค่8นิ้วใช่ไหม
ครับผม
มาเป็น10อันนี้12นิ้ว
12 นิ้วครับ
12นิ้วราคาเท่าไหร่
100 บาทครับ
100 บาทนี่ครับสินค้าอะไรใหม่ๆก็มาดูได้ที่ถนนข้าวสารเราเนี่ยครับ
เป็นกำลังใจให้หมอทีมแพทย์และพยาบาลอยู่บ้านกักตัวเองหยุดเชื้อเพื่อชาติ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยฮีฮีฮาฮาปันนะกะป๋าแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหงมจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวันและ YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน